อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ก็มีอีกคนหนึ่งที่ลุ้นไม่น้อยไปกว่ากัน เดี๋ยวพาไปดูลูกชายของเดวิดเบ็คแฮมอดีตกัปตันทีมฟุตบอลทีมชาติสหราชอาณาจักรนะคะ
อ่าครับ ครับ ครับ
ทำไมเวลาพูดถึงเบ็คแฮมแล้วคุณแอมยิ้มเหมือนเขินๆยังไงบอกไม่ถูก
ดิฉันก็ยิ้มทุกข่าวแหละแต่อันนี้ก็อาจจะยิ้มมากหน่อยเพราะอันนี้ก็เป็นลูกเขาลูกเขาก็โตขึ้นทุกวันก็น่ารัก
อ๋อ ครับคือลูกชายคนโตเนี่ยบ
ครับ
ค่ะ
รุกลิน
อ่า
คืออย่างที่บอกไปว่าตอนนี้หลังจากที่เขาเคยถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งแต่ปรากฏว่าเจ้าตัวก็บอกว่าไม่อยากเล่นบอลแล้ว
ไม่ได้มาในแนวนี้
อันนี้มาดูลูกสาวนะจะไม่ผิดลูกสาวใช่ไหมฮะ
ลูกชายเหมือนกัน
โอ้ลูกชายคนอ๋อ
ลูกชายโรมิโอนะครับ
ชื่อโรมิโอ
คนกลางป่ะ
จ้า
คืองงผมก็งงว่าเขามีบุ๊กลินมีโรมิโอมีฮาร์เปอร์
หลายคนฮัปเปอร์นี่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ไอ้โรมิโอแล้วจูเลียตหายไปไหนฮะ
อยู่ในเชคสเปียร์
อาจรออยู่ยังไม่เจอเขายังไม่เจอเขายังเป็นเด็กอยู่
อ๋อยังไม่เอาจูเลียตนะ
ค่ะเดวิด
ไปทำอะไรครับเบ็คแฮม
พาโรมิโอลูกชายไปเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของแอนดี้เมอร์เรย์ซึ่งเป็นนักเทนนิสขวัญใจของทางโรมิโอนี่แหละค่ะ
ครับ
โดยที่ทาง เดวิดเบ็คแฮมเขายกย่องนะคะว่าแอนดี้เมอร์เรย์เป็นต้นแบบของนักเทนนิสในยุคปัจจุบันเลยค่ะเมอร์เรย์ก่อนที่จะเตรียมลงไปป้องกันแชมป์เทนนิสเอกอนแชมเปี้ยนชิพที่กรุงลอนดอนของอังกฤษก็มาฝึกซ้อมอย่างที่เห็นนี้นะคะเบ็คแฮมก็เลยพาลูกชายไปเยี่ยมชมที่สนามซ้อมควีนส์คลับในลอนดอนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อน
ครับ
ครับ
ที่อดีตแชมป์วิมเบิลดันปี 2013 จะมาลงแข่งขันเทนนิส ATP ทัวร์รายการเอกอนแชมเปี้ยนชิพที่อังกฤษค่ะเมอร์เร่คุณผู้ชมมีดีกรีเป็นถึงแชมป์เก่านะคะแล้วก็เตรียมจะประเดิมรอบแรกลงพบกับนิโคลัสมาฮูดนักหวดมือรองบอลจากฝรั่งเศส
คือเมอร์เร่นี่มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์ในรายการนี้หลายครั้งหลายถ้วยแล้วแต่ว่าเหมือนบุญมีแต่กำบังไปเจอกับโนวัคโยโควิชแล้วก็แพ้ตลอด
ครับ อืมครับ ครับ
นะครับก็คงจะเป็นเขาเรียกว่าไอดอลของโรมิโอลูกชาย
อ๋อ
ครับ
ของเบ็คแฮมนี่แหละนะครับ
ครับ
ลูกไม้นี่หล่นไม่ไกลต้นจริงนะ
ก็ยังอยู่ในแวดวงกีฬาอยู่ดีนะถึงจะไม่ใช่ฟุตบอล
คือ ถูกต้องคืออาจจะไม่เล่นฟุตบอลหรอกแต่ว่าอาจจะเล่นกีฬาอย่างอื่นอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อผมเนี่ยเป็นดารา
อ่าดาราอะไรฮะ
อันนี้ก็ไกลต้นมากต้องบอกว่าไกลต้นมาก
ดาราหนังตะลุงก็เฉย
อ๋อ
ดาราหนังตะลุง
เอ๊ะอย่างที่ลงคุณเป็นคนใต้ด้วยเหรอคุณเป็นคนราชบุรีไม่ใช่เหรอ
ทำไมคุณมาจากหลายภูมิลำเนาจัง
พ่อเป็นคนใต้พ่อเป็นคนใต้
อ๋อ โอเค
อ๋อ
แม่เป็นคนเหนือ
โอเค
เลยคนละครึ่งทางมาอยู่ภาคกลาง
เรา เจอที่ราชบุรีโอเค
ใช่
collaboration
ครับ
ใช่ก็อย่างที่บอกไว้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นและหวังว่าโรมิโอถ้าเกิดว่าเป็นนักกีฬาเอาดีทางด้านเทนนิสจริงเนี่ยก็คงจะคงเป็นอันดับมือต้นๆเลยนะเพราะว่าการสนับสนุนเบ็คแฮมของลูกแต่ละคนเนี่ยเขาเต็มที่ทุกอย่าง
เต็มที่อยู่นะ
นะอย่างบรุกลินเนี่ยตอนนั้นฝึกฟุตบอลเองก็โอ้โห
อืม อ๋อ
พาลงสนามจริงเลย
ฝึกฟุตบอลจะได้ดีนะ จนได้ดีไปมีแฟนเป็นดารา
โอ้
นั่นไม่ได้ดีเชิงฟุตบอลแล้วนะ
นะครับ
ได้ดีเชิงอื่น
เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากมีแฟนเป็นนักฟุตบอลกันหมดนะ
อ๋อ นะครับ
ก็ไม่ธรรมดาก็ติดตามก็ได้นะครับเทนนิสเอกอนที่อังกฤษเนี่ยถือเป็นรายการอุ่นเครื่องก่อนจะเป็นการแข่งขันเทนนิสแกรนด์สแลมที่
เนี่ย
3 ของปีนี่คือวิมเบิลดันโอเพ่นนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเห็นหน้าลูกชายของเดวิดเบ็คแฮมนะคะไปเจอได้แถวสนามเทนนิสค่ะ